ข่าวนี้เนี่ยโลกโซเชียลจีนเขาสนใจไหมฮะ
ต้องบอกว่าเขาให้ความสนอกสนใจกันเยอะนะ ตั้งแต่ท่านนายกเศรษฐาค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย ปรากฏว่าสื่อหลักของจีนอย่าง ซี ซี ที วี ก็นำเรื่องนี้ไปประเด็นเป็นประเด็นข่าวอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมนำไปออกข่าวเลยนะคะ และในขณะเดียวกันพอเป็นข่าวใหญ่แบบนี้ในโลกออนไลน์ค่ะเพจไอ้จงเป็นเพจชื่อดังที่เขาจะพูดถึงประเด็นของจีนเนี่ยนะคะนำเสนอเรื่องนี้บอกเลยว่าหลังจากที่กลายเป็นประเด็นถูกนำเสนอข่าวใน ซี ซี ที วี ในโลกออนไลน์ค่ะเทรนด์เรื่องของการยกเลิกวีซ่าไทยจีนฟรีวีซ่าถาวรกลายเป็น hot topic ที่คนพูดถึงกันในเวยป๋อก็คล้ายๆกับ Facebook ในบ้านเรา ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นนี้กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ภาษาจีนเขาใช้แฮชแท็กนี้คุณปิงคุณผู้ชม
ครับ
จงไทหยงจิ๋วฮู้เซียงเหมียนเทียนแปลเป็นไทยก็คือไทยจีนยกเลิกฟรีวีซ่าระหว่างกันก็คือไปมาหาสู่กันได้แบบไม่ต้องมีวีซ่าถาวรเลย
อ๋อ เขาค้นข่าวกันโดยการติดแฮชแท็ก
ใช่ค่ะ ติดแฮชแท็กแบบนี้นำอันดับมาให้คุณผู้ชมดูนี่มีช่วงหนึ่งไปติดอันดับหนึ่งคนพูดถึงกันโอ้โหเป็นสิบล้านครั้งเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายคอมเมนต์แท็กเนี้ยพอเป็นข่าวชั่วโมงเดียว ทางด้านของเพจไอ้จงเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามีคนแชร์กันไปแบบหกสิบกว่าล้านครั้งแล้วก็มีอีกหนึ่งเพจอย่างเพจลุยจีนเองเนี่ยนะคะก็บอกเลยว่าพอประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นในประเทศจีนชั่วโมงเดียวคนอ่าน topic เนี้ยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครั้งส่วนคอมเมนต์ก็มีคนคอมเมนต์กันเป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียวคนจีนค่อนข้างตื่นเต้นกับข่าวนี้ในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้ลองไปดูในคอมเมนต์มีหลากหลายนะคะคุณผู้ชมมีหลายคนก็บอกว่าดีจังเลยคนไทยคนจีนจะได้ไปมาหาสู่กันแบบง่ายๆมากขึ้นบางคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าไปมาหาสู่กันแบบไม่มีวีซ่าแบบนี้เรื่องของความปลอดภัยล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีประเด็นหลายๆอย่างเกิดขึ้นทั้งบ้านเราแล้วก็บ้านเขามีคนตั้งคำถามตลกๆด้วยซ้ำไปว่าวีซ่ายกเลิกแบบนี้แล้วเดี๋ยวราคาทุเรียนจะลดลงหรือเปล่าเออ
อืม ฮะ
มีแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นเรื่องของคนไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิคะก็มีหลากหลายคำถามแต่ส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับเลยว่าประเด็นนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นที่คนจีนสนอกสนใจกลายเป็น hot topic hot issue ของบ้านเขาเลยนะคะ
แต่คำถามก็คือว่าฝั่งจีนออกมา confirm เหมือนที่ประเทศไทยออกมาให้ข่าวหรือเปล่าเนี่ยคือเพจลุยจีนเองเขาก็อ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนคือหวังเหวินปินนะฮะ ให้ข่าวว่าบอกว่าอย่างนี้เบื้องต้นหัวหน้าคณะทำงานทั้งสองฝ่ายคือไทยจีนกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยอย่างใกล้ชิดซึ่งเราก็หวังว่านโยบายดังกล่าวจะประกาศใช้โดยเร็วแล้วก็มีการแนบเป็นต้นฉบับเป็นภาษาจีนมาด้วยว่าเขาให้สัมภาษณ์เป็นภาษาจีนว่ายังไงซึ่งเพจทางด้านเพจลุยจีนเขาก็สรุปแบบนี้ว่าที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงบอกว่ามีการหารือกันเรื่องของฟรีวีซ่าไทยจีนจริงแต่เหมือนกับฝั่งจีนเขายังไม่ฟันธงนะว่าจะเริ่มหนึ่งมีนาคมนี้หรือเปล่าแล้วก็ยังมีรายละเอียดอีกหลายอย่างถ้ามีการฟรีวีซ่าเกิดขึ้นต้องหารือซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของปัญหาแนวทางแก้ไขต่างๆจีนคงจะค่อนข้างระวังเอาไว้ รวมถึงท่าทีจากประชาชนมวลชนชาวจีนเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นทางเพจลุยจีนก็เลยบอกเดี๋ยวคงต้องรอฝ่ายจีนออกมาประกาศชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวไทยจริงๆเมื่อไหร่นะฮะก็คาดว่าเร็วที่สุดน่าจะ confirm ภายในไม่เกินสิ้นเดือนนี้หรือว่าก่อนตรุษจีนซึ่งปีนี้ตรุษจีนตรงกับวันที่สิบกุมภาพันธ์เพราะว่าฝั่งจีนเองเขาก็คงอยากจะดันยอดนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อยากให้คนไทยอยากให้ชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวในประเทศจีนช่วงตรุษจีนนี้ด้วยยังไงเดี๋ยวรอติดตามความชัดเจนกันต่อไปคงต้องรอการออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
จากทั้งฝั่งของรัฐบาลไทยแล้วก็ฝั่งของรัฐบาลจีนด้วยนะครับ